สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาพบกันตามเคยนะคะเรายังศึกษากันในพระธรรมฮีบรูค่ะ ก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อนขอพระเจ้าที่จะทรงนำในการเรียนพระวจนะของพระองค์ด้วยกันข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราเปิดพระวจนะของพระองค์จิตใจของเราจะเปิดออกที่จะรับรู้ถ้อยคำของพระองค์และก็รับรู้สติปัญญาที่มาจากพระองค์ที่จะทรงช่วยให้เราทั้งหลายที่จะเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์มากยิ่งไปกว่านั้นที่เราจะเข้าใจถึงน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ที่ซ่อนอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ที่จะเปิดเผยและทรงสำแดงให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รู้เป็นส่วนตัวด้วยข้าพระองค์จึงขอมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ทั้งผู้พูดและผู้ฟังผู้ชมด้วยกราบมอบไว้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้เราก็มาถึงฮีบรูบทที่สิบสองข้อที่สิบสองไปจนถึงข้อที่สิบเจ็ดจะตั้งชื่อหัวข้อในตอนนี้ว่า ก้าวต่อไปให้ถึงเป้าหมายนะคะเราทั้งหลายมีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตติดตามพระเยซูคริสต์อยู่แล้วก็คือพระองค์นั่นแหละคือเป้าหมายในการใช้ชีวิตของเราในโลกนี้เพื่อจะไปถึงโลกหน้าตามเป้าหมายที่เรามีความหวังในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงเสด็จกลับมาครั้งที่สองดิฉันเคยกล่าวไว้แล้วว่าการเชื่อในพระเยซูคริสต์ การเป็นคริสเตียนนั้นไม่ใช่เป็นการนับถือศาสนา แต่เป็นการที่เรา เปิดชีวิตของเราออกรับเอาพระเยซูคริสต์มาเป็นหุ้นส่วนในชีวิตของเรา และรับเอาความช่วยเหลือของพระองค์ ที่จะเข้ามาในชีวิตของเรา การดำเนินชีวิตกับพระเยซูคริสต์ไม่ใช่เป็นการนับถือศาสนาที่จะพยายามทำตามคำสอนที่พระองค์ได้ทรงสอนไว้ แต่เป็นการเรียนรู้ที่จะให้พระองค์เข้ามามีส่วนในชีวิต ของเราทุกๆวันที่จะดำเนินไปทุกๆวันโดยความช่วยเหลือของพระองค์ ดิฉันจะอ่านพระวจนะของพระเจ้าตอนที่เราจะเรียนด้วยกันนี้นะคะ เพราะเหตุนั้นจงยกมือที่อ่อนแรงขึ้นและจงให้หัวเข่าที่อ่อนล้ามีกำลังขึ้นและจงทำทางให้ตรงเพื่อให้เท้าของท่านเดินไปเพื่อว่าขาที่เขยกนั้นจะได้ไม่เคล็ดแต่จะหายเป็นปกติจงอุตส่าห์ที่จะอยู่อย่างสงบกับคนทั้งหลายและอุตส่าห์ที่จะได้ใจบริสุทธิ์ซึ่งถ้าใจไม่บริสุทธิ์ก็จะไม่มีผู้ใดได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเลย จงระวังให้ดีอย่าให้ใครเพิกเฉยต่อพระคุณของพระเจ้าและอย่าให้มีรากขมขื่นงอกขึ้นมาทำความยุ่งยากให้ซึ่งจะเป็นเหตุให้คนเป็นอันมากเสียไปอย่าให้ใครเป็นคนลามกหรือเป็นคนผิดธรรมะเหมือนอย่างเอซาวผู้ได้เอาสิทธิของบุตรหัวปีนั้นขายเสียเพราะเห็นแก่อาหารเพียงมื้อเดียว เพราะท่านทั้งหลายก็รู้อยู่แล้วว่าต่อมาภายหลังเมื่อเอซาวอยากได้รับพรนั้นเป็นมรดกเขาก็ได้รับคำปฏิเสธ เพราะเขาไม่มีหนทางแก้ไขเลยถึงแม้ว่าได้กลับใจแสวงหาจนน้ำตาไหลจากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เหมือนกับได้ติงได้เตือนเราทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์ว่า จงระมัดระวังในการดำเนินชีวิตประจำวัน ในคราวก่อนที่ดิฉันได้พูดถึงว่าพระวจนะของพระเจ้าได้เปรียบเหมือนกับเราเป็นเหมือนนักวิ่งแข่ง การวิ่งแข่ง บางครั้งถามว่านักกีฬาเนี่ยก็อ่อนล้าไหมอ่อนแรงไหม อ่อนล้าอ่อนแรงนะคะการที่เขาฝึกร่างกายอยู่เสมอให้แข็งแกร่งนั้นไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะอ่อนล้าอ่อนแรงบางครั้งใช่ร่างกายของเขาอาจจะแข็งแรงแต่บางครั้งจิตใจก็อ่อนล้าอ่อนแรงนะไม่อยากที่จะลุกขึ้นฝึกนะไม่อยากจะฝึกซ้อม บางทีก็เหน็ดเหนื่อยในด้านจิตใจจึงทำให้อ่อนล้าอ่อนแรงได้แต่บางครั้งก็ไม่เพียงแต่อ่อนล้าอ่อนแรงในด้านจิตใจฝ่ายร่างกายก็ได้รับความบาดเจ็บด้วยนักกีฬามีโอกาสที่จะได้รับความบาดเจ็บมากเลยในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ว่าจง ทำทางให้ตรงเพื่อให้เท้าของท่านเดินไปเพื่อว่าขาที่เขยกนั้น จะได้ไม่เคล็ดบางครั้งก็นักกีฬาก็พบกับ อุบัติเหตุนะ เกิดการบาดเจ็บขึ้นก็จึงทำให้การวิ่งของเขาไม่ถนัด แต่หัวใจนักกีฬาถึงแม้ว่าวิ่งไม่ถนัดขาเขยก เขาก็ยังต้องพยายามสุดความสามารถที่จะไปให้ถึงหลักชัยแม้ไม่ได้รับชัยชนะแม้อาจจะไม่ได้รางวัล นั่นคือหัวใจนักกีฬาเช่นเดียวกันในชีวิตคริสเตียนของเรา ถามว่าหลายครั้งเราอ่อนแรงไหมเราเหนื่อยไหมกับชีวิต ในการดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตในโลกนี้ก็เหนื่อยอยู่แล้วการทำมาหารับประทานการที่จะรับผิดชอบชีวิตตัวเองยังไม่พอบางคนมีครอบครัวมีลูกที่จะต้องรับผิดชอบถามว่าเหนื่อยไหมแน่นอนเหนื่อย เหนื่อยมากๆด้วยโดยเฉพาะในยุคนี้ แล้วยิ่งการที่เราจะดำเนินชีวิตที่จะรักษาชีวิตที่จะให้ชีวิตของเราเข้มแข็งอยู่เสมอในทางของพระเจ้า และรักษาให้คงเส้นคงวาที่จะติดสนิทอยู่กับพระเจ้าอยู่เสมอก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่าย บางครั้งก็อ่อนล้าและก็อ่อนแรง บางครั้งก็ถึงกับบาดเจ็บ เพราะมีปัญหาเกิดขึ้นเนื่องจากคนรอบข้างหรือปัญหาความสัมพันธ์ทำให้เราได้รับบาดเจ็บ ปกติการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าบางครั้งก็เหนื่อยล้าและอ่อนแรงอยู่แล้วก็ทำให้ แทบจะถดถอยหรือถอดใจ แต่ก็ยังไม่ทำ แต่ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นที่ต้องบาดเจ็บเนี่ยโอ้มันถอดใจเอาง่ายๆนะคะพี่น้อง ดิฉันเองที่ดำเนินชีวิตกับพระเจ้ามาจนถึงปูนนี้แล้ว แล้วก็รับใช้พระเจ้ามาตลอด ถามว่า คิดที่จะถอดใจไหม บ่อยครั้งมากเลย แค่คิดนะคะ แต่ไม่ทำ และก็ตัดสินใจไม่เลิก และก็เดินหน้าต่อไป นั่นการดำเนินชีวิตในโลกนี้ไม่เพียงแต่การดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้า เราไม่สามารถที่จะพึ่งพากำลัง เรี่ยวแรงของเราเท่านั้น ได้เลย เราจะไปไม่ได้ไกล ในพระวจนะของพระเจ้าจึงได้กล่าวเตือนว่าอย่าเพิกเฉยต่อพระคุณ เราต้องพึ่งพระคุณของพระเจ้า เราต้องพึ่งความช่วยเหลือของพระองค์ เราไม่สามารถที่จะกระทำเองได้ โดยเฉพาะการกระทำตามพระวจนะของพระเจ้าเป็นการสวนกระแสของโลกนี้แทบจะทั้งนั้นเลย เราไม่สามารถที่จะพึ่งพากำลังความสามารถของเราที่จะกระทำตามได้ หลายครั้งเรา ถอดใจ บางคนก็ถอดใจไปแล้ว เราต้องพึ่งพระเจ้า นี่คือความแตกต่างระหว่างศาสนากับการเชื่อในพระเยซูคริสต์ ศาสนาคือการพยายามด้วยกำลังของตนเองที่จะประพฤติตามคำสอนนั้นให้ได้ แต่การที่เรามาเชื่อในพระเยซูคริสต์เราไม่ได้พยายามด้วยกำลังของเรา แต่เราจะอธิษฐานพึ่งพาในพระเยซูคริสต์ ดิฉันได้สอนไปแล้วในสิบกว่าบทนั้นเป็นเป้าหมายหลักก็คือพระเยซูคริสต์มาในโลกนี้เพื่อมาช่วยเหลือเราทั้งหลายเป็นพระผู้ช่วย เราต้องพึ่งพาพระองค์ พระองค์เป็นมหาปุโรหิตที่พระองค์ผ่านไปแล้วและพระองค์จะทรงช่วยเราได้ พระองค์ยังทรงสัญญาไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบหกว่าพระองค์ไปแล้วพระองค์จะส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้มาที่จะช่วยเหลือเราทั้งหลายที่จะมาให้กำลังเรา ชีวิตคริสเตียนถ้าเราไม่พึ่งพาพระคุณของพระเจ้าพึ่งพาความช่วยเหลือของพระเจ้าเราไปได้ไม่กี่น้ำหรอกค่ะเราจะถอดใจและเราจะถอยหรือบางครั้งเราอาจจะไม่เลิกราแต่เราจะหยุดอยู่กับที่เพราะเขาพึ่งพากำลังของเขาเอง สำหรับดิฉันเองถ้าพึ่งพากำลังของดิฉันเองดิฉันคงไม่สามารถที่จะรับใช้พระเจ้ามาจนถึงสี่สิบกว่าปีอาจจะเลิกราตั้งแต่ปีแรกแล้วเพราะว่าถ้าพึ่งกำลังของเราเองฉะนั้นเราต้องพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าหลายครั้งการดำเนินชีวิตในพระเจ้าในสังคมคริสเตียนนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าจะโรยไปด้วยกลีบกุหลาบเราก็เจอปัญหาเยอะแยะบางครั้งเราก็อาจจะทำให้คนอื่นบาดเจ็บโดยไม่รู้ตัวแต่เราจะรู้ตัวต่อเมื่อคนอื่นทำให้เราบาดเจ็บ จำเป็นที่จะต้องลุกขึ้นขอการเยียวยารักษาจากพระเยซูคริสต์ที่พระองค์จะทรงนำเราที่จะก้าวต่อไป ในพระธรรมสุภาษิตได้กล่าวไว้ว่าคนชอบธรรมล้มลงเจ็ดครั้งแต่ก็ลุกขึ้นมาได้การเดินกับพระเจ้าก็เป็นเหมือนกับการวิ่งแข่งบางครั้งเราก็อาจจะเจออุบัติเหตุล้มลงแต่ให้เราลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาใหม่นะคะพึ่งพากำลังของพระเจ้าพระองค์จะทรงพยุงเราขึ้นและเราจะเดินไปกับพระองค์เราจะจับมือพระองค์ไว้และพึ่งพากำลังของพระองค์ฉะนั้นถ้าเราอ่อนแรงอ่อนล้าหัวเข่าเรารู้สึกล้าขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังเราในเวลานี้เรามีกำลังขึ้นฉะนั้นในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ หกข้อสิบจึงได้กล่าวไว้ว่าให้เรามีกำลังขึ้นโดยฤทธิเดชอันมหันต์เอเมนเรามีกำลังเรามีแหล่งพลังที่เราจะขอพึ่งพาในพระองค์เมื่อเราอ่อนกำลังเมื่อไหร่ขอให้เรา ไปหาพระเจ้าพึ่งพากำลังของพระองค์มีกำลังขึ้นโดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ต่อมาการที่เราจะพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าและชีวิตเราจะต้องก้าวต่อไปให้ไปถึงเป้าหมาย เราก็ต้องยอมรับว่าชีวิตเราเราไม่สามารถอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่อย่างสันโดษได้บางคนอาจจะเลือกที่จะไปอยู่ในป่าในเขาลำพังเพราะว่าเบื่อสังคมเบื่อมนุษย์แต่จริงๆแล้วพระเจ้าทรงสร้างเรามาเพื่อเราจะมีสังคมพึ่งพาอาศัยกันและกันเราจะได้รับการพัฒนาและก้าวต่อไปโดยที่เราจะต้องอยู่ร่วมกันให้ได้พระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวไว้ว่า จงอุตส่าห์ที่จะอยู่อย่างสงบกับคนทั้งหลายไม่ง่ายเลยนะคะอย่าว่าแต่สังคมคริสเตียนเลยสังคมข้างนอกก็ยิ่งหนักกว่าอีก ถ้าเราอยู่อย่างสงบในสังคมคริสเตียนไม่ได้แล้วก็ยากนะคะที่เราจะไปอยู่อย่างสงบกับสังคมข้างนอกที่เขาไม่มีพระเจ้า พระเจ้าของพระเจ้าเตือนใจเราให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างสงบกับคนทั้งหลายไม่ว่าทุกๆที่ที่เราไปคริสเตียนต้องเป็นคนที่สร้างสันติไม่ใช่สร้างความแตกแยกร้าวฉาน เราไม่ควรเป็นเหตุหรือเป็นคนที่สร้างความแตกแยกสิ่งหนึ่งที่จะสร้างความแตกแยกความร้าวฉานนั่นก็คือคำพูด การนินทาว่าร้าย การใส่ร้ายการเสียดสีการตัดสินกันและกันคำพูดก็เป็นสิ่งที่สำคัญพระเจ้าของพระเจ้าได้เตือนเราเราจะอยู่อย่างสงบได้อย่างไรเราจำเป็นที่จะต้องตอบสนองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราตามพระวจนะของพระเจ้า ดิฉันได้รับฟังคำพยานหลายคนที่เขาอยู่ท่ามกลางคนไม่เชื่อพระเจ้าและถูกแกล้งถูกด่าถูกกระทบกระทั่งเพราะว่าเขาเป็นคริสเตียน แต่สิ่งหนึ่งที่เขาเอาชนะได้คือความรักของพระเจ้า เขาทำดีตอบคนเหล่านี้จนที่สุดเขาได้ใจคนเหล่านี้คือคนเหล่านี้กลับมาดีกับเขาเป็นเพื่อนบ้านที่ดีกับเขา นั่นคือวิธีการของพระเจ้าที่ทำให้เราอยู่อย่างสงบกับคนอื่นได้ พระเจ้าของพระเจ้าให้เราเรียนรู้ที่จะสร้างสันติ ในพระธรรมโรมได้บอกไว้ว่าถ้าเรื่องมันขึ้นอยู่กับเรา ขอให้เราอยู่อย่างสงบ ถ้าเรื่องมันขึ้นอยู่กับเราที่เราต้องตัดสินใจก็ให้มันแล้วแล้วไปอภัยกันไป เออไม่ต้องไปเยอะไม่ต้องไปมาก ถ้าเขาจะทำอะไรไม่ดีกับเราเราก็ ยอมแล้วก็ทำดีตอบสุดท้ายเราจะได้ชัยชนะนะคะ ให้เรามีใจบริสุทธิ์กับทุกๆคนคริสเตียนไม่ควรเป็นคนสองหน้าหรือหน้าไหว้หลังหลอกนะคะหรือเป็นคนที่ไม่จริงใจคนที่ไม่จริงใจคนที่ไม่มีใจบริสุทธิ์ในที่นี้ก็คือทำอะไรโดยการเสแสร้งเพราะใจจริงแล้วไม่ได้เป็นอย่างนั้นตัวตนเขาจริงๆไม่ได้เป็นอย่างนั้นการเสแสร้งเราจะทำไม่ได้นานและก็การเสแสร้งความไม่จริงใจไม่มีใครชอบ แม้แต่คนที่เขาเสแสร้งไม่จริงใจ เขาก็ไม่ชอบคนที่ไม่จริงใจคริสเตียนควรเป็นคนที่จริงใจ และก็ต่อมาพระวจนะของพระเจ้าได้เตือนเราอีกว่าการที่เราจะเดินไปถึงเป้าหมายนั้นเราต้องระวัง ระวังอะไรคะ อย่าให้มีรากขมขื่นงอกขึ้นมา รากขมขื่นนี้อันตรายมาก ถามว่ามีคริสเตียนมากมายที่ยังมีรากขมขื่นอยู่ไหมมีเยอะ โดยเฉพาะปมในอดีต ทุกคนคงยอมรับว่าชีวิตของแต่ละคนตั้งแต่เกิดจนถึงโตมาจนป่านนี้ ยังไม่เจอสถานการณ์ที่ร้ายแรงยังไม่ได้พบความเจ็บปวดความผิดหวังความเสียใจการสูญเสียอะไรเลย เป็นไปไม่ได้ทุกคนผ่านสถานการณ์บางครั้งเจ็บปวดบางครั้งสูญเสียบางครั้งถูกทรยศทำลายจิตใจ สิ่งเหล่านี้มันเป็นประสบการณ์ในอดีตหลายครั้งที่เป็นรากขมขื่นเพราะเราไม่ได้ให้อภัยเราไม่ลืม และบาดแผลที่มีอยู่ก็ยังไม่ได้รับการเยียวยารักษาจากพระเจ้า มันจึงเป็นแผลที่ถูกปกปิดไว้ และการไม่ให้อภัยการยังผูกใจเจ็บไม่ได้คิดที่จะตอบแทนแต่ก็เก็บไว้ข้างในอันนั้นเราเรียกว่ารากขมขื่นสิ่งเหล่านี้ถ้าเรายังเก็บไว้ข้างในจิตใจของเรามันมีผลเสียมันเป็นเหมือนเชื้อมะเร็ง ที่ทำให้ชีวิตของคนคนนั้นไม่เข้มแข็งในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า คนเหล่านี้จะมีปัญหาเรื่องอารมณ์ หลายต่อหลายครั้งเมื่อเขาเผชิญสถานการณ์ที่คล้ายๆกันกับที่เขามีรากขมขื่นเช่น เขาอาจจะถูกกระทำการ ทรยศก็ได้ เกี่ยวกับคนที่เขารักหรือสามีหรือภรรยา แต่เมื่อเขามาเจอประสบการณ์ในคนรอบข้างของเขา ที่เจอสถานการณ์อย่างเดียวกันกับเขาเขาจะรู้สึกโกรธและไม่พอใจอย่างรุนแรง และบางครั้งเขาก็แสดงอาการที่ โกรธไม่พอใจนั้นออกมามันจึงมีผลกระทบต่อคนรอบข้าง รากขมขื่นเนี่ยบางทีเรา เราคิดว่าเราขจัดมันออกไปแล้วบางทีเราคิดว่าเราอภัยแล้ว ในอดีตแต่บางครั้งอย่าลืมว่าหลังจากเราเชื่อพระเจ้าแล้วรากขมขื่นมันมีโอกาสงอกขึ้นมาไหมโอ้มันมันมีโอกาสงอกขึ้นมาฉะนั้นพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้จึงเตือนเราว่าอย่าให้มันงอกขึ้นมา อย่าให้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นใหม่ในชีวิตของเราเพาะแล้วก็บ่มรากขมขื่นที่จะงอกขึ้นมาคือการไม่ให้อภัย เก็บความเจ็บปวดนั้นไว้ในจิตใจเก็บสิ่งที่คนอื่นกระทำกับเรานั้นไว้ในใจเราอาจจะไม่ตอบแทนเราอาจจะไม่แก้แค้นแต่เราเลือกที่จะเก็บไว้ในใจและจดจำไว้ และก็ไม่ได้ให้อภัยคนเหล่านั้นเราไม่ได้ปล่อยออกไปจากชีวิตของเรานั่นมันเป็นอันตรายมากไม่เพียงแต่มีผลกระทบต่อคนรอบข้างของเราเรื่องอารมณ์ของเรา แต่มันจะมีผลกระทบต่อจิตวิญญาณของเรา และสุดท้ายพระวจนะของพระเจ้าได้เตือนไว้ว่า เป็นเหตุให้คนเป็นอันมากเสียไปนะ หลายคนสะดุดเพราะชีวิตคริสเตียนที่มีรากขมขื่นนะ เมื่อเขามาหาพระเจ้าแล้วมาพบคริสเตียน ที่เชื่อพระเจ้าในคริสตจักรที่เขาอาจจะมีรากขมขื่นในชีวิตมีปัญหามีปมในอดีตของเขาที่ยังไม่ยอมให้พระเจ้าเข้ามาปลดปล่อยหรือเยียวยารักษาเขาเลือกที่จะเก็บมันไว้ มันจึงมีผลกระทบต่อคนรอบข้างในด้านอารมณ์และพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ฉะนั้น รากขมขื่นจึงเป็นสิ่งที่อันตรายมากสำหรับคริสเตียนสำหรับตัวเขาเองจะเป็นเหมือนสิ่งที่หยุดการเจริญเติบโตในชีวิตของเขาด้วยทำให้เขาไม่สามารถที่จะเติบโตในทางของพระเจ้าได้คนเหล่านี้อาจจะรู้พระคัมภีร์แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะกระทำตามพระวจนะของพระเจ้าได้เพราะเนื่องจากว่ารากขมขื่นนั่นแหละเป็นอุปสรรคขวางกั้นเขาอยู่ทำให้เขาไม่มีกำลังเรี่ยวแรงที่จะกระทำตามพระวจนะของพระเจ้า ต่อมาการที่เราจะต้องพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าเพื่อเราจะไปถึงเป้าหมายได้ปัญหาสองสิ่งเราก็ต้องระวังอีก พระวจนะของพระเจ้าเตือนเราอย่าให้ใครเป็นคนลามกพระคำของพระเจ้าตอนนี้เตือนคริสเตียนนะคะไม่ได้เตือนคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าถามว่าคริสเตียนยังเป็นคนที่มีความลามกไหม แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเราอาจจะไม่มีพฤติกรรมที่ลามก เราอาจจะไม่ได้แสดงอาการลามกบางคนอาจจะเก็บคำพูดได้แต่ความคิดลามกหรือสิ่งที่คุณยังดูยังชมอยู่ยังแอบเก็บไว้ยังแอบชื่นชมยังมีอารมณ์ความรู้สึกไปในทางลามกสกปรก อันตรายมากพระเจ้าไม่ได้เลือก เรา มาเพื่อจะเป็นคนลามกสกปรก ความลามกสกปรกก็คงจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเพศนั่นแหละค่ะเรื่องเพศจริงๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องสกปรกลามกถ้าเราใช้ให้ถูกคน ก็คือ กับสามีภรรยาที่ได้แต่งงานกันอย่างถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้า ตามกฎหมายแล้วนอกนั้นก็เป็นการใช้ที่ผิด คนของพระเจ้าจากอดีตจนถึงปัจจุบันก็ผิดพลาดเรื่องนี้เยอะมาก เกี่ยวกับเรื่องเพศแม้แต่ผู้รับใช้ของพระเจ้าเองก็ยังมีโอกาสพลาดเรื่องนี้พระวจนะจึงเตือนเราว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากมันไม่ใช่เรื่องที่จะไปเล่นกับมันมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะแอบไปเย็บเย็บไปแอบดูไปแอบเก็บไว้นะคะสิ่งที่เขามองสิ่งที่เขาเห็นนั้นน่ะมันยังอยู่ในสมองเขาความลามกสกปรกอย่าลืมว่าทุกคนมีโอกาสยุ่งเกี่ยวทุกคนมีโอกาสรับรู้เสมอแม้แต่นิยายที่เราดูหนังที่เราดูมันก็ยังมีโอกาสที่จะเข้ามาสะสมในความคิดของเราฉะนั้นโดยเฉพาะคนที่ชอบดูสื่อลามกสิ่งเหล่านั้นมันอยู่ในสมองคุณแล้วมันถูกบันทึกไว้ในสมองคุณแล้ว บางครั้งคุณอาจจะเอาสื่อนั้นทิ้งไปแล้วแต่เมื่อคุณมาเชื่อพระเจ้าคุณเอาสื่อทิ้งไปแต่เรื่องเหล่านั้นมันยังอยู่ในสมองคุณวิธีที่จะเอาชนะได้ก็คือใส่พระวจนะของพระเจ้าเข้าไป อัดเข้าไปเพื่อให้พระวจนะของพระเจ้าชำระสิ่งที่สกปรกลามกนั้นออกไป และอย่าไปข้องแวะ อย่าไปยุ่งเกี่ยว ต้องหนี ต้องหลีกหนี อาจารย์เปาโลบอกว่าบาปบางอย่างเราต้องหลีกหนี เราต้องวิ่งหนี เหมือนโยเซฟ ถึงจะเอาชนะได้ แต่หลายคนเลือกที่จะวิ่งเข้าหาและขอการปกป้องจากพระเจ้า โนเว พระเจ้าไม่มีทางที่จะปกป้องคนที่เดินเข้าหาบาป แต่พระเจ้าจะปกป้องและช่วยเหลือคนที่วิ่งหนี และพยายามทุกวิถีทางที่จะหลีกเลี่ยงจากบาปโดยเฉพาะบาปความลามกสกปรกบาปเรื่องเพศ พระเจ้าทรงเรียกเราให้เป็นคนบริสุทธิ์ อย่าให้เราเป็นคนลามกสกปรกที่เต็มไปด้วยราคะตัณหา ไม่เว้นแม้แต่ผู้หญิงขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะเลือกที่จะมีชีวิตที่บริสุทธิ์ ตัดสินใจที่จะไม่ยุ่งไม่เกี่ยว ถ้าไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้า เราจะไม่เข้าไปข้องแวะเด็ดขาด เราจะหนีจากสิ่งเหล่านี้นั่นต้องเป็นความตั้งใจ การที่เราจะมีชีวิตที่บริสุทธิ์เรื่องนี้เราต้องตัดสินใจและตั้งใจและปกป้องตัวเราเอง ที่จะไม่เปิดประตูรับสิ่งเหล่านี้เข้ามาแม้แต่นิดเดียว เพราะนั่นเป็นจุดอ่อนของมนุษย์ทุกคน และต่อมาก็คืออย่าให้เป็นคนผิดธรรมะเหมือนเอซาว ไม่ถึงเรียกว่าเอซาวผิดธรรมะ เอซาวเป็นบุตรหัวปี ตามธรรมเนียมของคนยิว เอซาวจะได้รับสิทธิบุตรหัวปีสองเท่า นั้นก็คือเขาจะได้รับมรดกสองเท่า และสิ่งต่อมาเอซาวเป็นบุตรของอิสอัค อิสอัคเป็นบุตรของอับราฮัม ฉะนั้นเอซาวเป็นบุตรคนโตที่จะได้รับพระพรจากพระเจ้า การอวยพรจากพระเจ้าจากอิสอัคเพื่อจะสืบทอดต่อไป แต่เอซาวไม่ได้เห็นคุณค่าในพระพรของพระเจ้าในอนาคตของเขา เอซาวเป็นคนที่คิดสั้นๆ แก้ปัญหาเอาปัจจุบันเมื่อเขาหิว เขายอมให้ความต้องการฝ่ายร่างกายนั้นมีอำนาจเหนือฝ่ายจิตวิญญาณ เขายอมให้ความปรารถนาช่วงเวลาอันสั้นนั้นแลกกับสิ่งที่เขาจะได้มาในอนาคตนั้นเป็นพระพรมหาศาล เขาหิว เมื่อเขาหิวแล้วก็บอกอะไรก็ได้ตอนนี้ฉันไม่สนใจละ พระพรหรือสิทธิอะไรเอาไปเลย ไม่เห็นคุณค่าในทางของพระเจ้า เห็นคุณค่ากับสิ่งของในโลกนี้มากกว่าพระพรในทางของพระเจ้า มีไหมคะ ที่คนของพระเจ้าเป็นคนที่ผิดธรรมะเหมือนอย่างเอซาว บางครั้งเราเลือกที่จะทำผิด เพื่อจะแลกเอา ปัจจัยหรือความจำเป็นในชีวิตประจำวัน และเห็นตัวอย่างใน ข่าวใช่บางคนเขาบอกว่าเพราะเขาอดเขาไม่มีจะทานเขาจึงต้องขโมย หลายครั้งเราอาจจะคิดเหมือนคนเหล่านั้นเราจำเป็นที่จะต้องทำเราจำเป็นที่จะต้อง ไม่เชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้าเพราะ เรา ไม่มีจะกินหรือเราไม่มีจะใช้หรือเรามีความจำเป็น ในชีวิตของเราในช่วงเวลานั้นเราอาจจะมีความจำเป็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องอาหารเรื่องปัจจัยอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตในโลกนี้เรามีความจำเป็นในสิ่งของในโลกนี้มากมาย แต่ว่าหลายครั้งเรายอมเอา สิ่งของในโลกนี้แลกกับ พระพรของพระเจ้าแลกกับสิ่งที่เราจะได้มาในอนาคต ที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้กับเรา ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าในทางของพระเจ้า เราจะเป็นคนที่สุดท้ายเราจะไม่เห็นคุณค่าแม้แต่ความรอดและแผ่นดินของพระเจ้าในอนาคตที่พระองค์จะทรงนำเราไปถึงเราเห็นคุณค่าอาหารในโลกนี้มากกว่าคุณค่าอาหารฝ่ายวิญญาณไหม ฉะนั้นนั่นเป็นเป็นตัววัดในชีวิตของเรานั่นเป็นสิ่งที่อันตรายโอกาสบางครั้ง มันมาถึงเราครั้งเดียวถ้าเราปฏิเสธโอกาสนั้นจะไม่มาถึงเราเลย เอสาวได้ปฏิเสธสิทธิบุตรหัวปีสุดท้าย แม้เขาจะกลับใจเสียใหม่ร้องห่มร้องไห้ โอกาสที่เขาจะได้รับสิทธินั้นกลับคืนมาก็ไม่ได้แล้วเพราะเขาได้ปฏิเสธแล้ว อย่าให้เราปล่อยชีวิตของเราหลงระเริงกับสิ่งของในโลกนี้ จนทำให้เราไม่เห็นคุณค่าใน ทางของพระเจ้าไม่เห็นคุณค่าในวิถีของพระองค์ไม่เห็นคุณค่าฝ่ายจิตวิญญาณไม่เห็นคุณค่าถึงพระสัญญาที่พระองค์ทรงสัญญาไว้กับเราในชีวิตนิรันดร์ในอนาคต อย่าให้เราตัดสินใจอะไรตามเฉพาะปัญหาเฉพาะหน้าของเราให้เราคิดให้ดีคิดให้รอบคอบ คิดถึงอนาคตที่จะมาถึง ฉะนั้นมันจะทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดและสุดท้ายมันจะแก้อะไรไม่ได้เลยขอพระเจ้าปกป้องเราที่จะไม่ทำให้เราจนถึงกับปฏิเสธพระเยซูคริสต์ เพราะสิ่งของในโลกนี้เพื่อเพราะชีวิตในโลกนี้เท่านั้น ขอให้พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ที่จะเตือนเราทั้งหลาย ที่จะเราจะระมัดระวังในการใช้ชีวิตในโลกนี้ที่เราจะต้องก้าวต่อไปให้ไปถึงเป้าหมายแต่เราจะไปถึงเป้าหมายไม่ได้ถ้าเราไม่พึ่งพาในพระเจ้าพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าพึ่งพาในพระเยซูคริสต์ที่เราจะอธิษฐานขอพระองค์ทรงช่วยเรา เราเชื่อฟังและทำตามพระวจนะของพระเจ้าด้วยกำลังของเราไม่ได้ เราต้องพึ่งพาพระองค์ และเมื่อเราพึ่งพาพระองค์เราจะสามารถก้าวข้ามและเดินผ่านทุกอุปสรรคทุกปัญหา และเราจะสามารถเป็นคนที่ปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าได้ ไม่ใช่ด้วยกำลังและความสามารถของเรา แต่ด้วยพระคุณของพระเจ้าที่มีเพียงพอสำหรับเราทุกคนทุกสถานการณ์ทุกเหตุการณ์ทุกทุกที่ สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ